มากันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ จากกรมการศาสนากันค่ะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนค่ะ ร่วมงานส่งเสริมพุทธศาสนานะคะ เนื่องในวันมาฆบูชาตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก มีนาคมนี้นะคะ ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ลานคนเมืองกทม และก็ที่วัดใกล้บ้านหรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ละเว้นความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร วัดใกล้บ้าน หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว รวมทั้งสืบสานพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ละเว้นความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ถวายเป็นพุทธบูชานะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวกันค่ะ